อันนี้ทุเรียนนะคะกำลังตัดทุเรียน ไอ้วิธีรับทุเรียนก็
ไหนดิ
ไอ้พกลองเอามือรับดิบอกมันต้องชาสอบอ่ะ
ไม่เอาเจ็บมือ
พกเอาดิ พกลองดิ
ไม่เอาเจ็บมือ
อุ้ยทุเรียนลูกกำลังนะไอ้นี่เลยบีดไปดิลูก ลูกประมาณโลโลสองโลสามเองกำลังน่ากินอยู่เนี่ย
คือมันตัดไปรุ่นหนึ่งแล้วไง
อ๋อตัดไปแล้วรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
ตัดไปรุ่นหนึ่งแล้ว
แดดแดดร้อนมีผลต่อความสุขของทุเรียนไหมคะ
ไม่อะ
ไม่มี
มันความสุขของทุเรียนมันมันแก่มันก็สุก
เออ
แต่ถ้าเอาไว้นานมันก็แตก
อ๋อ
มันคือว่ามันร้อน
อ๋อที่ว่ามันแยะเปลือกมันแยะอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
เพราะว่าน้ำไม่มี มันก็แตก แต่แต่ของแม่นี่ของย่านี่
ติดสปริงเกอร์ที่โคนต้น
แล้ว คือว่าเราจะต้องสังเกตนี่แหละถ้าถ้ามีมีหญ้าสดๆเนี่ย น้ำเขาไม่แห้ง
น้ำไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องสังเกต
ต้องปล่อยน้ำเรื่อย
อ๋อแสดงว่าที่ต้น ที่ต้นเหลืองก็คือ
ต้นตาย
ต้นตายนี่คือว่ามันก็มีน้ำแต่ก็ต้องก็ตาย
ก็ตายมันเป็นโรคไง
ๆ อ๋อ
ก็เหมือนส้มอ่ะส้มที่มันเป็นเหลืองๆตายเห็นไหม
อ๋อ ตอนแรกหนูเข้าใจว่าดินคงแห้งจัดเพราะอากาศมันร้อนไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นโรคของมันเอง
่
เนี่ยตายตั้งหลายต้นของป้าที่ส้มๆจะตายทั้งนั้นนะ
อ๋อ อันนี้คือซ่อมแทนอันเก่า
ต้นเก่า
ก็รออีกสี่ปี
สี่ปี
แล้วสี่ปีกว่าจะบำรุงรักษายากไหมคะ
แหมเลี้ยงลูกง่ายกว่า
โอ้
เลี้ยงลูกแล้วให้กินนมมันก็อิ่มเลยนี่มันรู้มันอิ่มหรือเปล่า ให้มันกินอยู่ตลอด
อ๋อ
ทุนเยอะ
ใช่หนูก็ว่าทุเรียนถ้ามันได้กำไรเยอะแต่ว่าทุนกว่ามันจะมามันก็เยอะ และตั้งสี่ปี
สี่ปีเนี่ยทุนปีเป็นล้านนะ
จม
มันเราไม่เห็นหรอก เราหว่านปุ๋ยไปเนี่ยฉีดยาไปเนี่ย โคนี่นะเดี๋ยวโคนี่นะไอ้ที่ถังสะพานนี่แต่
ค่ะ
พันกว่าบาทสองพันโคนึงอะแล้ววันนึงอะฉีดตั้งสามโคสี่โค วันก็จะหมื่นแล้ว แล้วเว้นอาทิตย์เดียวบางทีห้าวันต้องต้องต้องพ่นเลย
โอ
ถ้ามีใบเพี้ยกินนี่ก็ต้องพ่นหมดทั้งสวน
้ อ๋อเพราะงั้นเดี๋ยวละลาม
อย่า
นี่ค่ะ
ไม่งั้นมันไม่ใช่ทำง่ายๆทำยาก.